อย่างสุดอะ skin นี้โอ้วิวสวยมากเลยข้างหลังโอ้ทุกคนวิวสวยมากเลย ว้าว ไป
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักฮิตตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ผ่าน
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อนtgนะครับในเกม Trucker of Europe 3 เนาะ จากคลิปรีวิว skin หลายๆคลิปนะครับที่ผมทำมาเนาะ เป็น skin คนอื่นทั้งนั้นครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว skin ที่ตัวเองทำเองบ้างนะครับก็เป็น skin Hello Kitty เนาะ นะครับเพราะว่าผมเอารถไปแต่งชมพูผมว่าจะแกล้งปู่สักหน่อยนะครับเอาปู่จับทำคิตตี้เลยปู่กูฟุ้งฟริ้งขึ้นมาทันทีเลย <laughs> นะก็ติด Hello Kitty กับตรา Trucker ไว้ข้างๆนะแล้วก็มีแบบ Hello Kitty ข้างหลังแล้วก็บนหลังคาก็จะ มี Hello Kitty เนาะนะบนหลังคาจะมี Hello Kitty เนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็ผมจะใส่เป็นสีชมพูอ่อนเนาะ แล้วก็น่าจะใส่ผิดนะฮะเพราะว่ามันมีสีชมพูโผล่มาด้วยเนาะ ใส่มั่วเองนะฮะแล้วก็พ่วงนี้ก็พ่วงธรรมดาครับเอาไปใส่สีชมพูเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับทำเองบ้างนะฮะ ไป เฮ้ยแมงวันเข้าจมูก นี่บอกแล้วทำเองสุดกว่า ทำเองสุดกว่ามันได้ความภูมิใจด้วยทุกคนเว้ยเราแบบทำเองได้ ตอนแรกที่ผมไม่ทำเพราะอะไรผมหา template ไม่เจอไงแต่พอเจอแอป skin มี template ปุ๊บนะโอ้โหกูทำยับเลย นี่ Hello Kitty คุณปู่ บอกกูฟุ้งฟิ้งเกิน เนี่ยที่ป้ายหน้าเมืองเทมโบล่าจะมีบอกว่ามีเมืองมาริโนอยู่เขาน่าจะเพิ่มเมืองต่อไปนะเมืองมาริโนเนี่ย นะครับ ไปเลยไปเลย นี่ข้างในก็ยังฟุ้งฟิ้งนะดูจากกระจกก็ยังรู้ว่าชมพูจัดอะบอกเลยรุ่นนี้ นะ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยวันนี้อากาศดีเว้ย ปู่จะแซงได้ไหมเนี่ย วัดดวงอะโค้งนี้แม่งวัดดวงอะ มาครับไปเลย นานๆทีทำ skin เองนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่าง นี่วันนี้เพิ่งจัดของเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จนี่เนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าหอแล้ววันศุกร์มันจะเข้าหอนะ อาจจะมีคลิป vlog ในมหาลัยอย่างเงี้ย ทุกคนอยากดูไหมล่ะคลิป vlog ในมหาลัยอ่ะ มหาลัยที่มีวัวเยอะสุดในภาคใต้อ่ะชอบเปล่า เดี๋ยวกูทำให้รู้ไส้รู้พุงเลย ผมไปมหาลัยเพื่อไปทำคอนเทนต์ครับโทษที <laughs> กูจะหากินกับมหาลัยให้มากที่สุดบอกเลย จริงๆนะเราบอกต้องฝึก skill อะไรพวกนี้ตัดตรงตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมบอกทุกคนเลยตรงๆนะฮะผมไม่เคยจ้างใครแบบมาช่วยทำช่องเลยจริงๆนะทั้งช่องเก่าช่องใหม่นะครับไอช่องหมื่นไอช่อง20,000ก็ไม่ได้จ้างใครเลยนะไอช่อง4,000นี้ก็ไม่จ้างใครเลยนะ จริงๆผมทำเองหมดนะครับมันเริ่มจาก มีเพื่อนไงเพื่อนมันชอบทำนะเราก็เลยฝึกดูเรื่อยๆเมื่อก่อนแบบ ผมก็เริ่มตัดต่อมาจาก KineMaster อะวิดีโออะ ไอ้เชี่ยนั่นแหละเราเริ่มต้นกับอะไรที่มันแบบ professional เลยเว้ยเราไม่เริ่มต้นกับอะไรที่มันเรียบง่ายก่อนนะฮะ ความจริงอ่ะเราต้องเริ่มต้นจากอะไรที่แบบ basic basic พื้นฐานไปก่อนเราไปเริ่ม KineMaster เลยมันทำให้เรารู้ว่าแบบไอ้เชี่ยแม่งท้อตอนนั้นแบบไม่อยากตัดเลยแม่งยากชิบเป่งเลย แต่พอผมมารู้จักแอป InShot แอป InShot แม่งรับจบทุกอย่างอ่ะ แบบรับจบเลยอ่ะ โคตรสุดอะแอปตัดต่อ InShot เนี่ยนะ แล้วทำให้ผมติดตามตัดต่อตั้งแต่ตอนนั้นชอบตัดมีมเพื่อนนะฮะในเพจสภานักเรียนผมก็ตัดมีมใน TikTok ผมก็ตัดมีม608ผมก็ตัดมีม นะฮะ เนี่ยคลิปเป็นล้าน4คลิปเนี่ยที่ผมตัดมาล้านวิว4คลิปแล้ว โคตรเยอะบอกเลย4ล้านอ่ะตอนนี้ฉายาเขื่อน4ล้าน เฮียกู4ล้านเว้ย แหวน เดี๋ยวเราจะพาปู่ไปทางลัดกันนะครับ เราขี้เกียจมาทางปกตินะไหนๆก็มาแล้วมาทางลัดดีกว่า เนี่ยไปทางลัดดีกว่าไปทางลัดดีกว่า ไปทางลัดดีกว่าปู่เอ้ย ไปทางลัดกันเถอะครับความจริงทางนี้มันเปิดนะแต่ว่า เขายังทำไม่เสร็จเนาะ ที่ถ้ามีทางลัดอย่างนี้ก็ดีนะผมว่า นี่เดี๋ยว หลุดเนี่ยไปทางนี้เลยไป กูพายโลคิตตี้มาลุยดินลุยทรายอีกแล้ว ทางลัดใช้กันมาตั้งแต่รุ่นผมอะ ตั้งแต่เทมโบล่ามาครั้งแรกๆอะผมน่าจะเป็นคนแรกๆมั้งที่ค้นพบไปทางลัดเนี้ย นะ ไปเดี๋ยวเราลงกันเลยครับไปที่บ้านตรงนั้นครับ เฮ้ยอย่าคว่ำนะเว้ยขอร้อง ไง มาทางลัดอีกแล้วนี่พาปู่มาลุยทางลัดอย่างนี้ไม่เกรงใจ Hello Kitty เลยฟุ้งฟิ้งขนาดนี้ โอ้นี่ยันเห็นยันล้อบอกเลยเฮ้ยผิดทางเลยแล้ว มันเข้าป่าแล้วเฮ้ย เดี๋ยวต้องทะลุบ้านนี้ครับ นี่บ้านนี้หายไปปุ๊บเราก็ไปเลย นี่ครับเมืองแอโรโลถึงแล้วแอโรโลอยู่ข้างล่างนี่เอง เราอย่าลืมลงไปตามร่องนะครับมันจะมีร่องอยู่เนาะ ขับไปตามร่องนะฮะไม่งั้นเราจะหลุดแน่ แล้วก็ลงไปทางนั้นนะครับที่ว่ามันไม่มีไม้กั้นเนาะ เดี๋ยวให้ลงตรงกลางให้มันลงตรงกลาง สวย ก็เลี้ยว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เป็นไงแป๊บเดียว5 นาทีเองถึงแล้วแอโรโลโคตรไว นะฮะอย่างสุดอะ skin นี้โอ้วิวสวยมากเลยข้างหลังโอ้ทุกคนวิวสวยมากเลย ว้าว ไป อุ้ยสะพานนี้ก็สวยนะเดี๋ยวผมขับลงไปข้างล่างไม่ได้เสียดาย มันน่าจะลงได้มั่งทุกคนเดี๋ยวผมจะทำบั๊กลงไปนะอยากแบบไปดูแหล่งน้ำอ่ะ ไอ้ที่ขับสายอย่างโอ้ย สงสัยเมา นี่ครับใกล้ถึงเมืองแอโรโลเนาะ นะครับนี่ เส้นทางต่อไปที่ผมบอกนะครับว่าน่าจะต่อจากเมืองเอโรโลนะครับเพราะว่ามันยังมีทางต่อเนาะ แล้วผมเห็นมาแล้วมันเป็นทางสองเลนด้วยแคบๆกว่านี้ด้วยนะ จากกับอาจารย์คณะส่งอะไรมาอีก มาส่งตอนเราอัดเกมด้วยโอ้ไอริสเอ้ย แม่งมาตอบแชทอะไรตอนนี้ผมขอโทษนะที่ผมลืมปิด อะไรนะปิดเคอร์แชทเฮดนะครับเดี๋ยวทุกคนก็รู้ได้เห็นแล้วนะครับว่าผมเรียนคณะไหนเนาะคณะที่ผมเรียนนะฮะนั้น Messenger คณะเนาะ เป็นคณะน้องใหม่นะฮะแต่ว่ามาแรงนะ มันการเรียนมหาลัย ที่เขาบอกว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกันไม่มีจริงครับ ที่มันต่างสังคมก็ต่างแล้วทุกคน อย่างเช่นเราเรียนภาคเหนือมันจะเหมือนกับเรียนภาคใต้ไง ภาคใต้ก็เจอแต่คนใต้เรียนภาคเหนือก็เจอคนเหนือมันไม่เหมือนกันแล้วทุกคนนะ พ่อแม่ใครที่บอกนะครับว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกันนะลูก เถียงสุดใจเลยเว้ยไม่เหมือนกันครับ นะฝากไว้คิดนะครับ รุ่นพี่เป็นหลายคนแล้วที่ว่าเชื่อพ่อแม่จนแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะนะหลายคนแล้ว จริงๆนะของพี่อ่ะพ่อแม่บังคับเรียนนิติศาสตร์เว้ย เป็นพี่อ่านหนังสือเยอะไงให้พี่เรียนนิติเรียนกฎหมายเลยลูกสุดท้ายพี่ไม่เรียนพี่เถียงสุดใจเลยกว่าพี่จะเถียงชนะนี่ใช้ว่าประมาณปีอ่ะ กว่าจะสู้ได้จนกว่าจะมานิเทศได้อ่ะ สู้ตั้งนานนะโอเค ไม่นี่มันช่วงดราม่าชีวิตว่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปจอกันเลย เดี๋ยว เวรละแบบ โอ้ยครับทุกคนนะครับใครชอบคลิปในการรีวิว skin Hello Kitty ที่ผมทำเองก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับสำหรับนี้ครับปีเคิลก็ลาไปก่อนนะครับตอนนี้ก็สวัสดีครับรอแดงกับน้องเฮ้อวู้